สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ตอนที่ 2 จบกันไปแล้วนะครับถึงเวลาอีกแล้วครับที่เราจะมาดูกันนะครับว่าตอนที่2เนี่ยมี Easter egg reference อะไรซ่อนอยู่บ้างกับ 32 Easter egg reference จุดสังเกตในซีรีส์ Secret Invasion มหันตภัยอำพรางตอนที่ 2 คำสัญญา 1 ฉากจากหนังกัปตันมาเวลเปิดเรื่องมาเราจะเห็นการสรุปเรื่องราวของนิค ฟิวรี่ที่เหมือนเอามาให้คนที่ไม่เคยดูหนังกัปตันมาเวลเนี่ยได้ดูว่าเส้นทางของแกกับเทโรสเนี่ยไปยังไงมายังไงผ่านอะไรกันมาบ้างจนเป็นคู่หูมนุษย์โลกกับสโครเพื่อนรักในปัจจุบันนี้นะครับนอกจากจะประหยัดงบเพราะตัดหนังเก่ามาแล้วนะครับยังทำให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้ง่ายดีอีกด้วยเลยครับแต่แม่ทำไมไม่ตัดซีนนี้มาให้ดูว่าออกจะชอบนะเนี่ย
ไอตัวกินไก่นี่อัปลักษณ์จริง
2. บิสตันลอนดอนเปิดเรื่องมาก็จะพาเราย้อนไปที่ปี 1997 หลังจากเหตุการณ์ในหนังกัปตันมาเวล 2 ปีนี่นะครับซีรีส์จะพาเราไปที่เมืองบิสตันและเราจะได้รู้ว่าเป็นที่ที่นิกพาพวกสโครมาสุมหัวกันครับซึ่งสอดคล้องกับที่เราจะได้เห็นรูปศิลปะจากบิสตันแกลเลอรี่ใน safe house ของนิกกับเทโรสในรัสเซียตอนที่แล้วนั่นเองครับและถ้าสังเกตในฉากเนี่ยเราจะเห็นศิลปะสไตล์เดียวกันที่อาจจะหมายถึงคนแอฟริกันคาริเบียนที่ผนังตรงนี้นะครับมันอาจจะสื่อไปถึงเหตุการณ์จลาจลที่บิสตันที่สาเหตุมาจากการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในปี 1981 ได้ด้วยนั่นเองครับ 3 วาร่าในซีนต่อมาครับเราจะเห็นการเปิดตัวสโครที่น่าจะไม่ค่อยสาวแต่ก็คงจะพอที่จะพาวเสน่ห์ได้ชื่อว่าวาร่าแบบนี้นะครับ
วาร่า ขอต้อนรับ
ขอบคุณฟิวรี่
ซึ่งถ้าอ้างอิงใน comic เนี่ยตัวละครที่ชื่อวาร่าจะเป็นตัวละครสายพันธุ์ไฮบริดที่ผสมกันระหว่างสโคกับครีที่อยู่ในกลุ่ม Knight of the Infinite ที่เป็นกลุ่มตัวละครที่รวมสายพันธุ์ผสมนี่นะครับโดยเรื่องราวที่น่าสนใจนี่คือเธอจะได้รับการช่วยเหลือจากพวกยังอเวนเจอร์โดยฮักคิงและวิกเคนซึ่งตัวละครฮักคิงที่ว่าเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งสโคครีเหมือนกันเลยครับและวาร่าเนี่ยเธอจะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือยังอเวนเจอร์เล่ม 4 ปี 2015 นั่นเองครับ 4 กราวิดวัยเด็กต่อเนื่องจากเมื่อกี้ครับเราจะได้เห็นวาร่าว่าเธอพากาวิดวัยเด็กมาแนะนำให้ฟิวรี่ซึ่งเราจะได้รู้เรื่องราวว่าเขาหนีจากดาวสโคลอตอนมันบึ้มเพราะภัยสงครามระหว่างสโคกับครีได้ด้วยการขับยานหนีมาด้วยตัวคนเดียวครับซึ่งเราอาจจะสังเกตได้จากรูป title credit intro นะครับว่ามันจะมีสัญลักษณ์ยานที่ว่านั้นหนีออกมาจากรูปภาพดาวที่มันระเบิดด้วยครับโดยลักษณะยานที่ว่าเนี่ยจะเหมือนยานสโครในหนังกัปตันมาเวลนั่นเองครับและการที่เราได้เห็นว่านิคฟิวรี่รับกาวิดมาทำงานตั้งแต่เด็กในซีนนี้เนี่ยครับบางทีมันอาจจะเกี่ยวกับงานสายลับที่เกี่ยวกับพวกครีเหมือนที่เราเคยได้ยินเทโรสในคราบนิคฟิวรี่เนี่ยพูดไว้ใน Spider-Man Far From Home ก็ได้ครับ
ผมนึกว่าครีมีกลุ่มสุดยอดสายลับแทรกซึมข้าศึก
นิก
5. นักแสดงโซเรน และในซีนที่เราจะได้เห็นสโครแปลงร่างเป็นมนุษย์เพื่อแสดงความตกลงปรงใจเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นร่างแปลงของโซเรนภรรเมียของน้าเทโรสเป็นดารานักแสดงที่ชื่อชาลอตเบเกอร์ซึ่งมันจะเป็นคนละคนกับที่ทำ makeup ใส่ชุดยางตัวเขียวๆแสดงเป็นโซเรนทั้งในหนังกัปตันมาเวลและในสไปเดอร์แมน Far From Home เลยครับโดยคนเก่าเนี่ยจะรับบทโดยดาราที่ชื่อว่าชารอนบินซึ่งก็คงเป็นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโซเรนในเรื่องไม่เคยได้เผยร่างจริงที่เป็นชารอนบินนั่นแหละครับการเปลี่ยนนักแสดงที่มาเป็นร่างแปลงแบบนี้มันเลยเป็นไปอย่างเนียนๆกันไปครับ
ขอบคุณโซเรน
6 Russian Railway มาที่ซีนเทโรสแปลงร่างเป็นสาวรัสเซียสุดสวยเพื่อเนียนกับเจ้าหน้าที่รัสเซียที่จะเข้ามาตรวจรถไฟนี่นะครับและสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นนิกแอบอยู่ในห้องน้ำในตู้รถไฟและเดินออกมานี่นะครับเราจะสังเกตเห็นโลโก้ตามที่นั่งแบบนี้ครับมันเหมือนเป็นการเลียนแบบโลโก้ของการรถไฟรัสเซียมาเลยก็ว่าได้ครับซึ่งการรถไฟรัสเซียหรือ Russian Railway เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 2003 และใช้โลโก้แบบนี้มาจนถึงปี 2007 จึงมาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่อย่างที่เห็นเนี่ยจนถึงปัจจุบันเลยครับและถ้าลองเก็บรายละเอียดตรงนี้แปลจากภาษารัสเซียจะได้ใจความว่าเส้นทางจากมอสโกไปวอร์ซอและชื่อบริษัทเดินรถที่ชื่อโซริงโอแปลว่าอะไรครับนกฮูกทะยานฟ้าหรือไงครับซึ่งก็ไม่ต้องเอาชื่อไป search หานะครับเพราะมันไม่มีอยู่จริงครับแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำทีเป็นแอบเจ้าหน้าที่กันดิบดีเลยครับสุดท้ายทะเลาะกันมีปากเสียงเสียงอย่างดังซะอย่างนั้นเลยครับไม่ได้กลัวเจ้าหน้าที่ข้างนอกกลับมาได้ยินกันบ้างหรือไงครับนิก
มนุษย์อยู่ร่วมกันเองยังยากเทโรส
บนโลก
นายอยู่โลกนานพอจะรู้แล้ว
7 กบยักษ์มีลายจุดเก็บตกบทสนทนาของนิกกับเทโรสตรงนี้นิดนึงครับในช่วงที่นิกเล่าเรื่องครอบครัวแม่น้องสาวของตัวเองให้ฟังนี่นะครับจะมีช่วงหนึ่ง
ก็เลยกูเรื่องบ้าๆบอๆขึ้นมาแบบ ผมกับซูซี่เคยเห็นกบยักษ์มีลายจุดด้วย
ซึ่งจริงๆกบยักษ์ลายจุดเนี่ยมันมีตัวตนจริงๆใน comic นะครับที่เป็นอาชญากรในชุดกบยักษ์ที่มีสมญานามว่าบูฟร็อกโดยหมอนี่เนี่ยเป็นวายร้ายในหัวเรื่องกัปตันอเมริกาที่ปรากฏตัวครั้งแรกในกัปตันอเมริกา comic เล่มที่ 61 ปี 1947 นู่นแหละครับซึ่งเราต้องไม่ลืมว่า comic กัปตันอเมริกาเนี่ยมีจริงๆใน MCU นะครับก็เลยไม่รู้ว่าพอนิกสมัยเด็กเนี่ยได้เคยอ่าน comic เล่มนี้หรือเปล่าครับถึงเอาไปโกหกแม่แบบนั้นครับ 8 Skrull Emperor Dorjet ยังอยู่ในซีนเดิมครับในคำบอกเล่าของเทโรสที่อยู่ในเกมเล่าเรื่องที่ยังไม่เคยรู้ของนิกเนี่ยเราจะได้ยินแบบนี้ครับ
ฉันส่งสัญญาณเรียกและสโครทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ภายในเขตอาณานิคมของจักรพรรดิโรเจสก็ตอบรับ
ซึ่งจักรพรรดิดอเจตที่ว่าเนี่ยเราจะได้ยินครั้งแรกใน MCU นี่แหละครับและใน comic เนี่ยมันต้องไปหาครับไม่มีเหมือนกันครับแต่มันจะมีตัวละครชื่อคล้ายๆกันและน่าจะเป็นต้นทางแรงบันดาลใจในการเอาชื่อมาใช้ก็คือสโครที่ชื่อดอเกเฟนูเอสดูซึ่งใน comic เนี่ยเขาจะเป็นหัวหน้านักบวชด้านวิทยาศาสตร์ใน The Skrull Imperium เขาซึ่งบทบาทของเขาเนี่ยมันจะมีหน้าที่รับผิดชอบในการหาวิธีปลูกถ่ายความสามารถเหนือมนุษย์จากตัวอย่าง DNA ไปยังพวก Warrior Super Skrull นั่นเองครับ ซึ่งในซีรีส์ตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครที่ทำแบบนี้ได้ในตอนกลางๆเรื่องนั่นเองครับและก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะครับว่าใน MCU เนี่ยมีการจั่วหัวชื่อจักรพรรดิสโครมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีบทบาทเรื่องราวต่อยอดไปในอนาคตหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูต่อไปเลยครับ 9 CUV News ข้ามมาที่ซีรายงานข่าวเลยครับโดยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าสำนักข่าวที่รายงานนี้ชื่อ CUV News ที่เราจะเคยเห็น footage ข่าวของสำนักข่าวนี้ในซีรีส์ WandaVision ตอนที่ 4 ในซีนสำนักงานใหญ่ขององค์กรสอดนั่นเองครับ 10 ดารารับเชิญขวัญใจคนไทยไหมในซีนถัดไปครับเราจะได้เห็นการให้ข่าวของคนระดับแกนนำทางการเมืองโลกไม่ว่าจะเป็นนายกอังกฤษเลขาธิการนาโต้และกูรูวิเคราะห์ข่าวที่น่าคุ้นๆนะครับโดยซีนถัดไปข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นการที่พวกนี้นั่งหัวโด่กันอยู่ในสภาสโครครับที่จะบ่งบอกถึงรูปการของซีรีส์ว่าระดับการแทรกซึมเนี่ยมันใหญ่โตยิ่งนักตามที่แสดงเอาไว้ใน title credit เลยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ครับมาที่ซีนกูรูวิเคราะห์ข่าวที่เป็นรายการข่าวของช่อง FXN News ที่ดูๆไปเนี่ยก็น่าจะล้อ Fox News นั่นแหละครับตัวละครผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองสหรัฐท่านนี้เนี่ยต้องไปดูในเครดิตครับถึงจะรู้ว่าเขาชื่อคริสเติร์นที่รับบทโดยคริสโตเฟอร์แมคโดนัลล์ที่ว่าคนไทยเนี่ยควรจะคุ้นหน้าเขาเพราะเขาเคยรับบทบาทลูแลนเดอร์หรือมนุษย์นาฬิกาทรายในหนังไอ้แมงปอฮีโร่ซุปเปอร์รั่วนั่นเองครับจำกันได้ยังครับน่าจะเป็นขวัญใจคอหนังชาวไทยนะครับคนนี้
คุณคือมนุษย์นาฬิกาทราย
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีข่าวที่ว่าแกจะมารับบทในซีรีส์นี้ออกมาให้เราเห็นตั้งแต่ปี 2021 แล้วนั่นเองครับและเท่าที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยแกเหมือนไม่ได้เล่นบทสำคัญอะไรหรือพูดอะไรมากมายเลยครับเหมือนแค่มานั่งเล่นหน้าเล่นตาให้กล้องจับจนกว่าคนดูจะนึกออกว่าแกเป็นใครอะไรยังไงนี่แหละครับแม่เสียดายจริงๆเลยครับไอตัวนี้นะครับถึงบทพูดจะน้อยครับแต่น่าเอานติ่งมาพากครับถ้าเอานติ่งมาพากแต่แรกนี่อาจจะอ่อเลยก็ได้ครับ
ผมเจอผู้ชายคนหนึ่งในอินเทอร์เน็ต
อ้าวเกเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยขอโทษนะแลนซ์เราต้องกลับกันแล้ว
ทำไมฮะ
ลุงขี้แตกคากางเกง
11 ครีก้าข้ามมาที่ซีนที่กราวิกกับไกอากลับมาที่นิวสโครอสนี่นะครับเราจะได้เห็นตัวละครหญิงที่เข้ามาขอบคุณกราวิกและกราวิกตอบกลับไปว่าถ้าไม่มีเธอก็คงทำไม่สำเร็จซึ่งตัวละครนี้ทั้งที่ดูสำคัญขนาดนั้นแต่จนแล้วจนรอดในเรื่องตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเรียกชื่อเธอให้เราได้รู้จักสักทีเลยครับต้องไปดูในเครดิตนู่นแหละครับเราถึงจะได้รู้ว่าเธอชื่อครีก้าที่แสดงโดยนักแสดงที่ชื่ออีเมนาชิชิโควาและไอความสำคัญของเธอคนนี้แบบที่ว่าไม่มีคงทำไม่สำเร็จเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องการจัดหาคัดสรรนักรบและร่างเปลือกเพื่อให้กาวิทเอาไปใช้งานนั่นเองครับสังเกตได้จากฉากที่นักรบสโครแปลงร่างสวมเปลือกในตอนที่แล้วเนี่ยจะมีเธอยืนคุมอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าอ้างอิงจากใน comic เนี่ยตัวละครนี้ก็จะมีเหมือนกันครับแต่จะเป็นตัวละครซูเปอร์สโครเพศชายแทนและจะเป็นตัวละครที่อยู่ในมังงะเวิร์สที่จะปรากฏตัวครั้งแรกในมาเวลมังงะเวิร์สเล่ม 2 ปี 2002 และตายลงในมาเวลมังงะเวิร์ดเล่ม 3 ปี 2002 นั่นแหละครับแม่มาเล่ม 2 เล่มจอดเลยนะครับซึ่งถ้าคิดว่าในมังงะ comic ตัวละครนี้เป็นซูเปอร์สโครนะครับบางทีในซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะได้เห็นเธอมีพลังเป็นซูเปอร์สโครแบบที่กาวิกโชว์ให้เห็นในตัวอย่างก็เป็นได้เหมือนกันเลยครับ 12 แลบวิจัยของสโครข้ามมาที่ซีนที่ไกอาแอบตามพากอนมาในแลบที่ดูแลโดยสองสามีภรรยาดาวตันนะครับที่น่าจะเป็นฝ่ายวิทยาศาสตร์ที่ทำหน้าที่ปลูกถ่ายความสามารถเหนือมนุษย์จาก DNA ให้พวกสโครแบบที่เหมือนกับตัวละครดอเกรใน comic อย่างที่เกริ่นไว้นั่นเองครับแม่แล้วก็มีซีนเปิดเครื่องที่ว่าโชว์ซะหนึ่งดอกแบบนี้นี่เลยครับเนี่ย 13 ข้อมูลของนิค ฟิวรี่ข้ามมาที่ซีนที่ห้องไต่สวนที่บรรดาผู้นำโลกกำลังรุมกินโต๊ะผู้พันโรสนี่อยู่นี่นะครับซึ่งที่จอแสดงผลข้างหลังเนี่ยกำลังโชว์ข้อมูลของตัวต้นเรื่องอย่างนิค ฟิวรี่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าจะให้เก็บรายละเอียดกันสักหน่อยนะครับก็จะมีอย่างแรกเลยครับตรงรูปข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นฟิวรี่วัยหนุ่มที่อยู่ในชุดแจ็คเก็ตดำที่น่าจะเป็นแจ็คเก็ตคลุมยาวที่มันเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงลิ่วของชิวนะครับที่ดูนิกเนี่ยจะได้เลื่อนชั้นจนใส่แจ็คเก็ตสุดเท่แบบนี้ได้ก็ไอตอนที่อเล็กซานเดอร์เพียสเลื่อนตำแหน่งให้ตอนนั้นแน่นอนเลยครับ
หลายคนถูกจับเป็นตัวประกัน นิกตอนนั้นเป็นรองหัวหน้าหน่วยชิลไปประจำที่นั่น นิกไม่สนคำสั่งโดยตรงของผม ช่วยคนและข้าราชการไว้ได้หลายสิบชีวิต รวมลูกสาวผมด้วย
คุณเลยเลื่อนตำแหน่งให้เขา
และไม่เคยย้อนเสียใจเลยแม้แต่นิด
และตรงช่องชื่อเล่นเนี่ยก็จะปรากฏเป็นลำดับตามนี้เลยครับ Nick Fury 100% Red Blood Year Earth Mr. Fury Foxtrot Jacob Wiss อันนี้เป็นชื่อปลอมที่นิกใช้จดทะเบียนบริษัทในกัปตันอเมริกาวินเทอร์โซลเยอร์นั่นแหละครับ
บัญชีต้นทางเป็นของบริษัทที่จดทะเบียนโดยคนที่ชื่อเจคอบวิช ที่อยู่สุดท้ายเลขที่ 1435 ถนนแอมเฮิร์สตอนรู้จักนิกแม่เขาอยู่ที่เลขที่ 1437
จะบอกว่านิคฟิวรี่จ้างคนยึดเรือ
One Eyed Man Son of Beast
ฝุ่นจับหน่อยแต่ยังใช้ได้
ฟิวรี่เอ้ย ไอเวรตัวแสบ
โอ้เคยพูดกับแม่แบบนี้ไหมเนี่ย
The Most Dangerous Man และช่องแสดงสังกัดที่เคยอยู่เนี่ยจะเริ่มที่ United States Army CIA Shield Avenger Initiative Project Pegasus ที่เป็นโครงการวิจัย Tesseract ที่เราจะได้เห็นว่ามันพังไปแล้วตั้งแต่ต้นเรื่อง Avenger นั่นแหละครับ และ Nick Fury Crew ที่เป็นชื่อเรียกกลุ่มทำงานหลักของปานิกหลังจากชิลล่มไปแล้วนะครับ ก็จะมีลูกทีมที่สู้ขิดไปแล้วแล้วก็มีชีวิตอยู่ ซึ่งคนที่น่าจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้แก่คามิรอนคาย
บอกใครให้ไปเจอที่
นิกนิก
เดมิสที่เสมอเดครอปเดอะเซมสเตรท
ถอดเสื้อผ้าออกสิ
เขินๆหน่อย
เดี๋ยวนี้ รีบถอดออก
ไม่ไม่ไม่อย่า
ใช่
นายทำอะไรน่ะ
และนาเทโรสครับ ส่วนที่ซูคิดตุยเย่กันไปแล้วเนี่ยก็จะมีโซเรน และก็มาเรียฮิลครับ 14 สร้อยคอของนายกอังกฤษในซีนเดียวกันนั่นแหละครับ ให้สังเกตที่นายกอังกฤษที่ซีนก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นว่าเธอก็คือสโครที่สวมร่างอยู่ครับ เธอจะใส่สร้อยคอที่เป็นสีเขียวเห็นเด่นๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งถ้าจะให้สันนิษฐานว่าพวกสโครที่สวมร่างใครก็ตามเป็นผู้นำโลกต้องมีการแต่งกาย อะไรที่เป็นจุดเด่นมีสีเขียวให้เป็นสัญลักษณ์เนี่ยบางทีเราอาจกล่าวหาว่าป้า คนนี้ที่เสื้อในเป็นตัวสีเขียวเนี่ยน้าคนนี้ที่มีเน็กไทที่มีส่วนของสีเขียวแซมอยู่เนี่ยแล้วก็พี่คนนี้ที่ใส่เสื้อเขียวมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสโครที่สวมรอยเป็นเหล่าผู้นำของประเทศต่างๆก็อาจจะว่าได้เลยครับ 15 CIA Headquarter at Langley และที่ซีนโรดี้กล่าวตอบโต้ข้อกล่าวหาที่มีต่อนิค ฟิวรี่ว่าแบบนี้นะครับ
เห็นแค่นี้ผมยังไม่สามารถยอมรับได้ว่าภาพที่ได้จากรัสเซียจะเป็นของจริง แต่ยังไงก็ยินดีที่จะรับเอาไปตรวจสอบที่หน่วยงานของเราในแลงลี่
ซึ่งหน่วยงานที่แลงลี่ก็คือสำนักงานใหญ่จริงๆของ CIA จริงๆในโลกความเป็นจริงของเรานี่แหละครับซึ่งมันจะตั้งอยู่ที่ Fairfax County รัฐเวอร์จิเนียประเทศอเมริกานั่นแหละครับและใน MCU เนี่ยก็จะหมายถึงที่เดียวกันครับจะเคยปรากฏให้เห็นกันมาแล้วจากหนัง2เรื่องคือเรื่องกัปตันอเมริกา Winter Soldier แล้วก็ Black Panther Wakanda Forever นั่นเองครับ 16 ระเบิดปูพรมแม่งเลยหลังจากที่โรดี้มีคำชี้แจงในที่ประชุมไปเมื่อกี้นะครับเราจะได้เห็นซีน reaction ของผู้นำสโลวาเกีย แบบนั้น2ดอกติดๆจนโรดี้ไม่สบอารมณ์อย่างแรงแบบนี้เลยครับ
ถูกกล่าวหาว่าปรากฏตัวครับท่าน ถ้าสโลวาเกียฮือใส่อีกทีฉันจะสวมเกราะและยิงระเบิดปูพรมให้หายหึเลย
ซึ่งระเบิดปูพรมที่ว่านี่ก็คือแบบเดียวกับที่แกไปแสดงแสนยานุภาพไว้ที่วากันดาใน Infinity War นั่นแหละครับ
กลับมาเร็วแซมก่อนที่ปีกนายจะไหม้
แม่ขิงเพื่อนซะด้วยนะครับและดอกนี้นะครับก็ยังไปโดนป่านิกขยี้ต่อในซีนถัดไปด้วยครับ
เสียงฟังดูหงุดหงิดโดนอะไรมาโครเอเชียปากดีเหรอ
สโลวาเกีย
ยิงระเบิดปูพรมแม่งเลย
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันจะมีจุดสังเกตที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเลยครับเพราะถ้าย้อนกลับไปในหนัง Iron Man 2 นะครับเราจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยนะโรดี้เรามีการตอบโต้กับการไต่สวนทำนองนี้ได้แบบเยือกเย็นสุขุมกว่านี้ครับนี่ถ้าไม่เป็นเพราะตอนนี้เข้าสู่วัยทองธาตุไฟแตกซ่านเลือดลมตีกลับจนเกรียนไปซะแล้วนะครับเนี่ยนะโรดี้เนี่ยก็น่าสงสัยเลยครับว่าอาจจะเป็นสโครสวมร่างด้วยอีกคนหรือเปล่าครับว่า 17 เสื้อสูทของโรดี้และต่อมาในซีนที่โรดี้เดินออกมาจากที่ประชุมและมีสายเรียกเข้าจากฟิวรี่ที่เริ่มบทสนทนาด้วย
โรดพูด
สูทสวยอามานี่เหรอ
ซึ่งอาร์มานี่นะครับมันจะเป็นแบรนด์แฟชั่นหรูจากเมืองมิลานอิตาลีครับที่ก่อตั้งโดยดีไซเนอร์ที่ชื่อจอร์โจอาร์มานี่ในปี 1975 นั่นเองครับซึ่งเราจะได้ยินเสียงโรดี้ตอบกลับไปแบบนี้ครับ
เบรอนี่
ซึ่งเบรโอนี่เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์แฟชั่นจากกรุงโรมอิตาลีที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1945 โดยมีนาซาเรโน ฟอนติโคลีกับตาเอตาโน ซาวินีเป็นผู้ก่อตั้งครับซึ่งเราจะได้ยินฟิวรี่หยอกนะโรดี้แบบนี้ครับ
แพงนะสำหรับเงินเดือนราชการ
ซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ยลองไปหาข้อมูลฐานเงินเดือนทหารยศระดับผู้พันในสหรัฐอเมริกามาก็จะตกอยู่ที่ราว 300,000 กว่าบาทต่อเดือนเลยนะครับซึ่งถ้าเราไป search หาดูราคาสูททั้งอาร์มานี่แล้วก็บริโอนี่เนี่ยที่ขายกันในอเมริการาคาแพงๆหน่อยก็จะตกชุดละแสนกว่าบาทครับทั้งคู่เลยครับคิดว่าระดับเงินเดือนผู้พันเนี่ยถ้าจะใส่ก็คงได้แหละครับแต่สูทบริโอนี่ที่โรดี้บอกว่าตัวเองใส่เนี่ยถ้ามันเป็นแบบสั่งตัดพิเศษเนี่ยมันจะมีราคาว่ากันเป็นชุดละ1,500,000 กว่าเหรียญบาทเลยนะครับก็คงแพงไปสำหรับข้าราชการจริงๆนั่นแหละครับแต่โรดี้นี่จะคุยต่อแบบนี้ครับ
เหรอผมมีอีกชุดหนึ่งทำจากไทเทเนียมฉะนั้นชุดนี้ถือว่าช่วยประหยัดงบให้เยอะเลยนะ
ซึ่งคงจะหมายถึงชุดเกราะวอลแมชชีนที่ราคาราวๆชุดละประมาณ123ล้านเหรียญสหรัฐครับเท่ากับเหรียญบาทเท่าไหร่เนี่ยไปคิดกันเอาเองครับซึ่งดูแล้วเนี่ยแกคงจะภูมิใจกับชุดที่แกใส่มากทุกๆชุดเลยครับ
เรื่องนี้ต้องโม้ได้มันแน่ๆ
จนเราเห็นแกใส่ชุดสุดท้ายเนี่ยก็ใน Avenger Endgame นะครับที่มันโคตรจะสวยเลยครับแต่ก็ไม่มีอะไรโชว์ให้ดูนั่นแหละครับแต่ชุด War Machine เนี่ยมันจะมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งนะครับคือถ้าคิดอยากจะใส่ก็ใส่เลยครับอย่าคิดผัดไปว่า
ไว้คราวหน้าเนาะ
เอาไว้คราวหน้าค่อยใส่เนี่ยมันจะอดใส่เอานะครับ 18 Banner Tavern และเราจะได้เห็นโรดี้ปิดบทสนทนาด้วยการนัดฟิวรี่ไปเจอกันที่ร้าน Burner Tavern
ร้าน Burners Travel บ่ายโมง
ที่มันจะเป็นร้านที่มีอยู่จริงตั้งอยู่ที่เลขที่ 10 ถนนเบอร์เนอร์ในกรุงลอนดอนอยู่ในโรงแรมลอนดอนอีดิชั่นนั่นเองครับซึ่งมันเป็นภัตตาคารหรูดูแพงที่ดำเนินงานโดยเชฟเจสันแอตเทอร์ตันเชฟมิชลินสตาร์นั่นเองครับ
ถึงบรรยากาศร้านจะชิลแต่อย่าเคลิ้มล่ะ
แหมไอเงินเดือนข้าราชการสหรัฐเนี่ยกินหรูอยู่สบายใส่สูทหล่อๆแพงๆได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ย 19 ขิงกันที่ระดับชั้นยศในซีนที่ฟิวรี่เข้ามาพบผู้พันโรสโดยที่โรสเริ่มต่อว่านิกจนนิกพูดแบบนี้ออกมาครับ
อีกแค่นิดเดียวผมอาจจะต้องส่งคุณให้รัสเซีย
อย่าลืมลำดับขั้นของเรารถ
คุณไม่ควรท้าเล่นเกมขิงกันด้วยตำแหน่งกับผมตอนนี้หรอกนะฟิวรี่
ซึ่งแน่นอนครับถึงแม้ยศในกองทัพดูเหมือน2คนนี้จะเสมอกันที่พันเอกนะครับแต่ลำดับขั้นพิเศษที่ปัจจุบันเนี่ยนิกเป็นผู้อำนวยการของเซเบอร์มันเลยทำให้นิกอยู่ในชั้นยศที่เหนือกว่าครับแต่ในซีนถัดไปในตอนท้ายนะครับเราจะได้เห็นโรดี้ใช้อำนาจของผู้แทนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยปลดนิค ฟิวรี่ได้ด้วยครับแหมรอบนี้เนี่ยแกมาเหนือเมฆเมฆขิงขิงกันไปเลยนะครับ20 ยศแค่ผู้พันวาสนาไม่ได้เป็นนายพลอันนี้ไม่ใช่อีสเตอร์เอ้กครับแต่เป็นข้อสังเกตครับตั้งแต่ปี 2008 แล้วครับเราจะเห็นผู้พันโรสแกเป็นแค่พันโทนาวาอากาศโทครับ
ขอเชิญนาวาอากาศโทเจมส์โรสเข้ามาด้วยครับ
โรดี้เหรอ
เออฉันเองฉันมาทำใจซะ
ได้โอเค
ลุยต่อ
ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งที่ผ่านศึกผ่านภารกิจมาตั้งหลายครั้งจนขนาดนี้แล้วแท้ๆนะครับ
138 138 ภารกิจรบ กับการใส่ชุดหอปฏิบัติการ ทุกครั้งอาจเป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ขึ้นบิน
ทำไมยศขึ้นช้าจังครับ ปัจจุบันปี 2025 เนี่ยแกยังเป็นแค่พันเอกอยู่เลยครับ ได้เลื่อนแค่ขั้นเดียวเองครับ ไม่ได้ขึ้นเป็นนายพลกับเขาบ้างเลยครับ ลาออกไปทำงานเป็น CEO ของสตาร์กดีกว่าไหมครับ เพราะว่าบริษัทสตาร์กก็น่าจะขาด CEO อยู่ตอนนี้ครับ แม่ตังหงิดตังหงิดตั้งแต่แรกแล้วครับว่าชีวิตราชการของแกเนี่ยดูมันจะรันทดเหลือเกินครับ
ที่จะบอกคือทุกวันนี้ข้าตื่นมาตอนเช้านะพอใส่เครื่องแบบนี้แล้วรู้สึกอะไรในใจรู้ไหมข้าเห็นในกระจกนะว่าทุกๆคนที่ใส่เครื่องแบบแบบเดียวกันเนี่ย
โอ้ยเวรกรรมเอาแล้ว
21 เมื่อ 15 ปีก่อน ย้อนกลับไปสักหน่อยครับ ในระหว่างบทสนทนาที่เริ่มอยู่ในภาวะตึงเครียดที่ฟิวรี่เริ่มจั่วหัวเรื่องสโคขึ้นมานี่นะครับ
ไฮดรา
ก็ใช่ถ้าพวกไฮดราเป็นมนุษย์ร่างสีเขียวก็สามารถแปลงร่างเป็นพ่อนายได้ใช่
และโดยที่เราไม่รู้ว่าโรดี้เนี่ยจะเครียดลงเพราะไปโดนนิกหลอกด่าพ่อหรือเปล่านะครับ แกก็เริ่มมีเรื่องที่จะเปิดเผยแบบนี้ครับ
ประมาณ 15 ปี ตอนนั้นผมได้ดูบันทึกลับสุดยอดดูได้อย่างเดียว เป็นเรื่องมนุษย์ต่างดาว เผ่าพันธุ์ที่แปลงร่างได้
ซึ่งตามกรอบเวลา 15 ปีนับถอยหลังจากปัจจุบันตั้งแต่ปี 2025 นี่ลงไปนะครับ จะอยู่แถวประมาณปี 2011 ปีที่กัปตันอเมริกาออกจากแท่งไอติมใหม่ๆครับ และเป็นปีเดียวกับที่ทอมาโชว์พาวบนโลกนั่นแหละครับ นี่ยังไม่รวมกรอบ 30 ปีที่พวกเทโรสลงมา และก็เรียกพวกอีกนับล้านลงมาด้วย แบบยังระบุปีไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับว่าเรียกมาเมื่อไหร่ครับ บางทีที่เราคิดตามเล่นๆตอนนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถแน่ใจได้เลยจริงๆนั่นแหละครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครโดนสโครสวมรอยกันไปบ้างครับ รูปการเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่นิกว่าเลยครับ
เรียกพวกเขามาสู้กับสโครรู้ตัวอีกทีก็มีอเวนเจอร์ตัวปลอมที่กลายเป็นผู้ก่อการร้าย
หรือจริงๆ แค่สตูดิโอไม่มีตังค์จ่ายค่าตัวให้ฮีโร่มาปรากฏตัวในซีรีส์กันแน่ว่ะ 22 คอนสแตนติน เชอร์เนมโกข้ามมาที่ซีนที่ไกอาเดินเข้ามาที่ห้องที่มีคอมเก็บข้อมูลนี่นะครับ เราจะเห็นรูปตรงนี้ครับ เป็นรูปของคอนสแตนติน เชอร์เนมโกคนสำคัญในอดีตของสหภาพโซเวียตเก่าที่ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งทั้งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียตในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ในปี 1984 จนถึงวันที่ 10 มีนาคมในปี 1985 เลยครับ และวันนั้นก็เป็นวันเดียวกับที่เขาเสียชีวิตเลยครับ เรียกได้ว่าขิดคาตำแหน่งกันว่าสั้นเลยครับ 23 ดร.ดาวตันโลซาต่อเนื่องกันครับ ที่เราจะได้เห็นไกอาเข้ามาเปิดไฟล์ของดร.ดาวตันโลซาก็คือคนเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นกลางเรื่องนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าดูข้อมูลตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Active Pod Number 19 ก็น่าจะหมายถึง Fracking Pod เครื่องเจาะใจแบบที่เราเห็นในตอนที่แล้วนะครับ และจะเป็นหมายเลข 19 ที่จะเก็บร่างมนุษย์ตัวจริงของดร.ดาวตันโรซาไว้นั่นเองครับ 24 ตัวอย่าง DNA กรูต่อเนื่องกันเลยครับ เราจะได้เห็นไกอาเปิดข้อมูลตัวอย่าง DNA ที่พวกสโครไปเก็บรวบรวมกันมาได้นี่นะครับ เริ่มจากของกรูที่ข้อมูลเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ฟอร่าโคโรซัสหรือดาวกำเนิดที่ระบุไว้ว่า Planet X เนี่ยมันจะไปตรงกับที่ระบุไว้ในหนัง Guardian of the Galaxy ภาคแรกเลยครับ และตรงนี้นะครับก็จะบอกไว้ด้วยนะครับว่าตัวอย่างที่เก็บได้เนี่ยคือเก็บที่โลก ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงที่กู๊ดมาโลกใน Infinity War
I am
ข้าคือสตีฟโรเจอร์
หรือใน Endgame นั่นแหละครับ ซึ่งถ้าพิจารณารูปประกอบดีๆนะครับ มันจะคลับคล้ายคลับคาเหมือนเจออยู่ในวากันดาในป่า ซีนนี้เลยนะครับเนี่ยก็คงจะตามไปเก็บกับเศษกู๊ดที่แตกออกไปนั่นแหละครับ และนี่ก็เป็นคำตอบว่าทำไมเราถึงเห็นกาวิดใช้พลังของกู๊ดได้ในตัวอย่างเลยครับ เพราะเขาก็คงเป็นซูเปอร์สเกลที่ปลูกถ่าย DNA ของกู๊ดไปแล้วนั่นเองครับ 25 ตัวอย่าง DNA Fort Bliss ที่เราจะเห็นว่าระบุสายพันธุ์ว่าสัตว์ยักษ์จากโจทันไฮม์และมีในวงเล็บไว้ด้วยว่าสัตว์เลื้อยคลานกินเนื้อเป็นอาหาร และถิ่นกำเนิดที่ดาวโยทันไฮม์ซึ่งเราจะเห็นสัตว์จำพวกนี้ในทอภาคแรกที่โจทันไฮม์นั่นแหละครับและที่ระบุว่าเก็บตัวอย่างได้ที่โลกนี่ก็คงจะหมายถึงไอ้ตัวที่หลุดมาที่โลกในหนังทอ The Dark World นั่นแหละครับก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวแบบนี้เนี่ยวันนั้นมันจับนกกินได้หรือเปล่านะครับเนี่ย 26 ตัวอย่าง DNA Core Obsidian ที่ระบุสายพันธุ์และดาวเกิดไม่ได้นี่นะครับคืออันโนหมดเลยครับซึ่งก็คือเจ้าตัวใหญ่ที่เป็นหนึ่งใน Black Order ลูกๆของธานอสที่มาบุกนิวยอร์กในหนัง Infinity War นั่นแหละครับ
ชุดมาจากไหนวะเนี่ย ชุดนาโน ชอบปะ
และตัวอย่างที่เก็บมานี่ก็แค่มือซ้ายจากโลกก็คงเป็นจากที่ว่องโชเทพตัดทิ้งไว้นั่นแหละครับเทพจนเสียโทนี่ประทับใจอะคิดดู
วองเชิญไปงานแต่งฉันด้วยนะ
ส่วนที่ไม่เก็บมาทั้งตัวนี่ก็อาจเป็นเพราะระเบิดไปหมดแล้วแง่ๆแบบนี้เลยมาครับก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่เก็บของคอวูสเกปมาด้วยนะครับเนี่ยส่วนของพอซิมามิกไนท์นี่ก็คงไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมไม่เก็บมา
เห็นแล้วจะอ้วก
27 ตัวอย่าง DNA Extremis ที่ดูข้อมูลที่กรอกเนี่ยจะพิเศษหน่อยครับตรงที่มีศัพท์แสงต่างดาวอยู่เช่นสายพันธุ์เทอรานที่น่าจะเป็นคำต่างดาวที่เรียกชาวโลกนะครับและยังมีคำว่า Human กำกับต่อท้ายไว้ด้วยครับ Homo sapien primate ดาวเกิดก็จะระบุเป็นดาวเทอร่า C53 ก็คือดาวโลกที่เป็นดาวบ้านนอกตามสายตาของพวกมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละครับ
เคยไป C53 ไหม
ครั้งหนึ่ง โคตรจะโสโครกเลย
และตัวอย่าง DNA นี่ก็เก็บได้ที่โลกเหมือนเดิมเลยครับก็คงจะหาเก็บได้ง่ายๆทั่วไปจากในหนัง Iron Man 3 นั่นแหละครับโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ครับเก็บง่ายเลยครับแต่ระวังไฟดูดนิดหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าสโครเอ็กติมิสเนี่ยจะเทพแค่ไหนนะครับเพราะในชางชีเนี่ยเราจะได้เห็นว่าพวกเอ็กติมิสเนี่ยมันถูกด้อยค่าลงไปนิดหน่อยด้วยครับหรือว่าด้อยค่าเยอะเลยพวกคุณ
นี่แค่นักสู้หางแถวน่ะ
28 การเก็บ DNA ซึ่งการที่พวกสโครรวบรวมตัวอย่างของ DNA มาใช้สร้างซูเปอร์สโครแบบนี้นะครับซึ่งในช่วงกลางเรื่องนี่เราจะเห็นว่าวิธีของพวกสโครเนี่ยเขาทำกันยังไง
ไม่เห็นได้มาเลย
ไม่เจองานเก็บเกี่ยว
งั้นก็กลับไปคุยที DNA ที่เราเลือกเหลืออยู่น้อยมากๆแล้ว
กราวิกให้พิกัดตำแหน่งของงานเก็บเกี่ยวมาหลายที่แต่ทุกที่ว่างเปล่า
ซึ่งไอการเก็บเกี่ยวที่ว่านี่ก็คงเก็บ DNA ของพวกมีพลังเหนือมนุษย์แบบที่เราเห็นในไฟล์ที่ว่านี่แหละครับและมันพาให้เรานึกถึงการแทรกซึมเพื่อเก็บไอเทมวิเศษต่างๆของพวกไฮด้าเลยครับแม่มันแดจาวูเหมือนกันนะครับเนี่ย29 ดอสโตเยฟสกี้ข้ามมาที่ซีนที่กาวิดพาคนมาช่วยโบรแกนจนเสียงดังวุ่นวายให้ป้าซอนย่าแกไหวตัวทันและจังหวะที่แกเปิดพื้นลงไปในทางหนีพิเศษที่พื้นเนี่ยแกจะพูดว่า
เหมือนนิยายดอสโตเยฟสกี้
ซึ่งชื่อที่แกพูดนี่ก็คือพีโอดอร์ มิไคโลวิช ดอสโตเยฟสกี้นักเขียนที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียที่มีชีวิตอยู่ในปี 1821 ถึงปี 1881 ซึ่งหนึ่งในนิยายชื่อดังของแกอย่าง Crime and Punishment มีฉากที่ตัวละครใช้ทางหนีลงพื้นอย่างที่แกทำอยู่ด้วยนั่นเองครับแม่ดูๆไปเนี่ยป้าแกเบียวนิยายเหมือนกันนะครับเนี่ยซึ่งเราจะเห็นแกเบียวแบบนี้ตั้งแต่เรื่องนาฬิกาและก็เรื่องละครสัตว์ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วครับ 30 ภรรเมียนิค ฟิวรี่ข้ามฉากมาที่ตอนท้ายเราจะเห็นนิกขับรถออกไปที่บ้านนอกของอังกฤษและไปที่บ้านหลังหนึ่งเราจะเห็นว่ามีป้าสโคแก่ๆหั่นแตงกวาอยู่ที่นั่นนะครับพอนิค ฟิวรี่เข้าไปในบ้านเราจะเห็นว่าเธอเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ป้าผิวดำแล้วก็พูดออกมาแบบนี้เลยครับ
คุณลืมทำอะไรหรือเปล่า
ซึ่งจากที่เราเห็นป่านิกออกไปหยิบแหวนที่เป็นเหมือนแหวนแต่งงานออกมาใส่แล้วทั้งคู่ก็โผล่เข้ากอดกันเนี่ยเป็นอันสรุปได้ว่าป้าคนนี้แกเป็นเมียป่านิค ฟิวรี่แน่นอนเลยครับถึงแม้ในปี 2014 เนี่ยแกจะเคยพูดเอาไว้แบบนี้ก็เหอะครับ
โดนเมียไล่ออกจากบ้าน
คุณมีภรรยาด้วย
ผมยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณไม่รู้
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทั้งคนดูอย่างเราและกัปตันโรเจอร์คงไม่ได้คิดจริงจังอะไรนะครับคือมันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรเนี่ยก็คงไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับแต่มันมาเห็นจริงจังเข้าก็ไอตอนนี้ปัจจุบันนี้ในซีรีส์นี้แหละครับและด้วยการใส่แหวนแต่งงานเฉพาะในบ้านที่เป็นเหมือนข้อตกลงระหว่างกันเนี่ยมันทำให้การปกปิดเรื่องนี้ต่อคนภายนอกของป่านิกแกเนี่ยยิ่งเนียนเข้าไปอีกเลยครับแต่ใครจะครหาว่าป่านิกทำไมถึงไปเลือกสโครเป็นเมียได้ยังไงวะตรงนี้เนี่ยผมว่าป่านิกแกฉลาดมากเลยครับที่เอาสโคทำเมียนะครับเพราะไอ้ความสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ของสโคนี่แหละครับของเด็ดเลยครับลองคิดดูสิครับว่าคุณมีเมียที่แปลงร่างเป็นใครก็ได้แล้วคุณจะให้แปลงร่างเป็นใครดีล่ะครับหรือจะให้เมียแปลงร่างเป็นผู้ชายก็ยังได้เลยนะครับแบบที่เราเห็นกาวิดแปลงร่างเป็นผู้หญิงแล้วไปจูบกับผู้ชายในตอนที่แล้วไงครับแม่เห็นแล้วสูดเตี๋ยวกันเลยทีเดียวครับ 31 Try a Little Tenderness ซึ่งจริงๆตั้งแต่ซีนที่ฟิวรี่เดินเข้ามาในบ้านแล้วครับเราจะได้ยินเสียงเพลง Try a Little Tenderness ของ Otis Redding ที่เป็นเพลงจังหวะโซในยุค 60 ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าเปิดจากส่วนไหนของมุมบ้านนะครับและเพลงเนี่ยก็จะดังไปจนถึงช่วงขึ้นเครดิตนั่นเลยครับคือซีรีส์จบตรงนี้แบบฟินๆกันไปเลยครับ 32 เมียนิค ฟิวรี่กับวาร่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันครับเพราะเบ้าหน้าตอนเป็นสโครเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับและเสียงพูดเนี่ยก็ยังเหมือนกันทั้งเวอร์ชั่นไทยและก็เวอร์ชั่นเสียงภาษาอังกฤษทั้งสองร่างเลยครับ
วาร่าขอต้อนรับ
ขอบคุณฟิวรี่ อยากแนะนำบางคนให้รู้จัก
คุณลืมทำอะไรหรือเปล่า
Vara, welcome.
Thank you, Fury. I'd like you to meet someone. Aren't you forgetting something?
แต่มันจะมีบางอย่างที่ยังจะสับหลอกให้เราสับสนให้มันสมกับเป็นซีรีส์สายลับก็ไอตรงตอนต้นเรื่องนี่แหละครับที่มุมกล้องเนี่ยจะดึงสายตาคนดูให้ไปเห็นแหวนรูปร่างแปลกๆที่มือขวาของวาร่าชัดเจนเลยครับแต่ตอนท้ายเรื่องเนี่ยเราจะไม่เห็นแล้วครับในซีนที่เมียนิค ฟิวรี่ร่างสโคหั่นแตงกวาเนี่ยแหวนหายไปแล้วครับซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าที่วาร่าเนี่ยเธอเคยมีสามีเก่าที่เป็นสโคร และก็คงไม่รอดจากสงครามคีกับสโคนะครับและพอมีการแต่งงานใหม่กับนิกเนี่ยก็อาจจะถอดแหวนเก่าทิ้งไปแล้วก็สวมแหวนวงใหม่ที่มันเหมือนกับของนิกตรงมือซ้ายแบบนี้นั่นเองครับและยังมีอีกข้อนึงนะครับที่ยังจะพาให้อาจจะใช่ไม่ใช่ก็ได้อยู่ด้วยครับก็ไอตรงที่เราจะได้รู้ตรงเครดิตว่าเมียป่านิกเนี่ยแกชื่อพิซิล่าที่จะแสดงโดยดาราที่ชื่อชาลีนวูดัสแต่ในเครดิตเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นว่าแกเป็นแสดงวาร่าด้วยนี่แหละครับและเราก็จะหาชื่อวาร่าในเครดิตไม่เจอเลยครับว่าใครแสดงเป็นวาร่าครับตรงนี้เนี่ยเหมือนทิ้งไว้ให้ค้นหาเหมือนกันเล็กๆเลยครับและคลิปนี้ครับก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดประการใดตกหล่นตรงไหนก็บอกได้เลยครับซึ่งปัญหาหลักๆนี่ก็คงเป็นคลิปช้าอีกแล้วครับก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปครับขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้แล้วก็ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ